สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
เกิดอีหยังขึ้นพ่อใหญ่
อืม
เมื่อคืนนี่บรรยากาศที่นวนครเนาะพี่น้องเนาะหลายๆ คนบอกว่าเมื่อคืนนี่นวนครลุกเป็นไฟ
อืม
ซึ่งก็น่าสิมีเรื่องราวดีๆแต่เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์รัวๆพี่น้อง
อืม อืม
เริ่มจากโพสต์แรกเลยบอสโจได้ออกมาโพสต์ว่าจังใดในยุคโซเชียลมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตเพิ่นว่า
อืม
ถ้าเฮาบ่แข็งแรงบ่หนักแน่นพอแล้วก็บ่มีจุดยืนพอโซเชียลอาจเฮ็ดให้คุณเสียทรงว่าซั่นพ่อใหญ่
อืม
เสียจุดยืนหรือทำเอาจนลืมที่มาที่ไปของตัวเองได้เพิ่นว่า ฉะนั้นต้องแยกแยะให้ได้ อยู่ให้เป็น เย็นให้ได้ อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดี อย่าตกเป็นเหยื่อของพวกบ่หวังดีเพิ่นว่า
อืม
จากการสร้าง user มาคอมเมนต์เพื่อด่าเพื่อให้ร้าย หรือพูดชี้ทางให้เราคิดไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องเพิ่นว่า
อืม
ถึงแม้ว่าเฮาสิเฮ็ดดีขนาดใดทำดีมา100ครั้ง หรือมีคนชมเฮาเป็นล้านคนพ่อใหญ่
อืม
แต่จังใดจังใดก็มีคนคอมเมนต์ในทางลบคือเก่า เพราะในโซเชียลจังใดก็มีพวกที่มีความสุขด้วยการเติมเน็ตมาด่าคน หรือคอมเมนต์ว่าให้คนนั้นคนนี้
อืม
หรือที่เรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดพี่น้อง
อืม
ฉะนั้นอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งลบๆที่มีส่วนน้อยบ่จังสั่นแล้วคุณสิเสียทรงเพิ่นว่า
อืม
ถ้าสิเติมกำลังใจต้องอ่านคอมเมนต์ดีๆ ที่มีมากมาย ถ้าเฮาเสพกับสิ่งที่บวกๆชีวิตเฮาก็สิบวก ถ้าเฮาไปเสพสิ่งที่ลบๆ มันก็เฮ็ดให้เฮาปวดหัวสูญเปล่าเพิ่นว่า
อืม
ฉะนั้นขอให้เฮามองบวก เสพสิ่งที่บวกๆ แล้วคุณสิมีพลังบวกสร้างงาน มีกำลังใจสู่งาน ทำงานด้วยรอยยิ้ม อีกมุมหนึ่งเบิ่งโซเชียลมันก็เหมือนคบเพื่อนเพิ่นว่า
อืม
เสพคอมเมนต์ดีๆ เสพที่ดีๆ คบเพื่อนดีเฮาก็ได้ดี เสพคอมเมนต์ลบ เสพสิ่งลบๆ ก็เหมือนคบเพื่อนอันธพาล
อืม
ภูมิต้านทานที่ดี หรือวัคซีนที่ดีสำหรับการอยู่กับโซเชียลก็คือการเสพพลังบวกนี่ล่ะ
อืม
ผมคนหนึ่งที่อยู่กับโซเชียลมาเกือบ10 ปี ตั้งแต่โซเชียลเข้ามาแรกๆ เห็นมาหลายผ่านดราม่ามามากมาย รอดมาจนถึงทุกมื้อนี้ก็เพราะสติ สติ สติอีหลีเพิ่นว่า
อืม
คนไหนเพื่อน คนไหนพี่ คนไหนพ่อ คนไหนแม่ คนไหนผู้มีพระคุณ คนไหนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ คนไหนหวังดี คนไหนบ่หวังดี คนไหนจริงจัง คนไหนจริงใจ คนไหนหวังดีประสงค์ร้ายต้องมีสติ ต้องใส่สติ สติ สติ จริงๆ เพิ่นว่า
อืม
แล้วก็ลงชื่อโจยมนินทร์เนาะ
แม่น
ซ้ำนั่นบ่พอพ่อใหญ่
อืม
ในเวลาไล่เลี่ยกันพี่น้องได้ออกมาโพสต์อีกบอสโจ โลกบ่ได้สร้างมาให้ทุกคนฮักเฮาแล้วก็เฮาบ่ได้น่ารักสำหรับทุกคนในโลก
อืม
ฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้รอดกับยุคโซเชียล อย่าตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางคอมเมนต์
อืม
ถือว่าสุดๆอีหลีพ่อใหญ่
อืม
ทุกประโยคทุกคำพูดที่บอสโจเพิ่นพิมพ์ออกมา สำหรับคนที่อยู่กับโซเชียลพ่อใหญ่ถูกทุกข้อ
มาจากประสบการณ์ล้วนๆทุกคน
มาจากประสบการณ์ถือว่า แม่นค่ะ ถือว่าบอสโจนี่เพิ่นมีประสบการณ์อยู่กับโลกโซเชียลมาหลายมาโดนเนาะพ่อใหญ่เนาะเป็น10กว่าปีแล้วนั่นล่ะสำหรับผู้ใดที่เพิ่งสิเข้ามาหรือว่ามาสร้างตัวตนกับโซเชียลเนี่ยล่ะพี่น้องก็อยากให้มีสติคือจังที่เพิ่นเว้าไว้ บางเทื่อพลังงานในการที่เฮาสิเฮ็ดงานสิคิดงานออกมานี่พอมาเจอคอมเมนต์ลบ คอมเมนต์เป็นร้อยเป็นพันคอมเมนต์ที่เว้าถึงเฮาในทางที่ดี มาเจอคอมเมนต์ลบแค่คอมเมนต์เดียวพี่น้องถ้าคนบ่แข็งแรงพอเนาะพ่อใหญ่เนาะคนบ่เข้มแข็งพอคือว่าไปเลยเด้หมดกำลังใจหมดแฮงอ่อนล้าบ่อยากเฮ็ดอีหยังแล้วกับงานที่สิสร้างสรรค์ออกมา
บางเทียมันก็เว้าได้อยู่
ค่ะ
บางเทียมันก็คิดได้อยู่
แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดคือที่เพิ่นเว้าได้นี่ รับรองว่าเฮาอยู่รอด
รอดอยู่นั่นแหล้วมันทั้งศูนย์นั่นศูนย์ขึ้นก้อนนั่น
ศูนย์ก็ให้มีสติจังซี่แหมพ่อใหญ่
มันบ่มีดอกคำว่าศูนย์มีสตินั่น
ศูนย์ก็ให้มีสติ
หลายๆครั้งที่เฮาเจอ
ค่ะ
ก็ได้นี่แหละกำลังใจจาก FC แฟนคลับ ก็คือบอสโจวานี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดช่องคนที่บ่ว่าสิเฮ็ดคลิปหรือบ่ก็ตาม โดยเฉพาะ FC แฟนคลับ ที่เด่นๆของน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่
ค่ะ
เจอกันเบิดทุกคน เจอคนเขามาป่วนมาว่าให้ทุกคนแล้วก็หลายๆครั้งก็สิเว้ากันประมาณนี้แหละว่า
ค่ะ
บ่เป็นหยังเด้อกำลังใจกำลังใจสำคัญอีหลีพี่น้อง บางคนก็ว่าพ่อใหญ่อดเอาคอมเมนต์บ่ดีแค่2-3คอมเมนต์ทุกข่อยยังให้กำลังใจเจ้าอยู่เป็นหมื่นเป็นพันนี่ก็นี่แหละอยู่ได้ย้อนอันนี้แหละบางเที่ยพี่น้องจนอยากเศร้าเฮ็ดอีหลีอันนี้เว้าจากใจพ่อใหญ่ผานเลยเฮ็ดคลิปเฮาก็ว่าแม่นเฮาเว้าให้ดีทุกคนบ่ได้ไปปากปำบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังให้ผู้ใดเฮาเชียร์เฮาก็เชียร์ของเฮาอยู่จังซี่เฮาบ่ได้ไปว่าไปดันลูกดันเต้าแล้วก็ไปถล่มอีกกลุ่มหนึ่งจังซี่เฮาบ่ได้เคยเฮ็ดจังซั่นแต่ว่ามันก็ยังมีคอมเมนต์หลุดออกมามาว่าเฮาจังซั่นจังซี่หิวแสงหิวหยังจังซั่นจังซี่เฮ็ดเอาหน้า
ค่ะ ถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะมันบ่แม่นเฉพาะช่องเฮาดอกพ่อใหญ่มันก็ถืกสุคนเนาะพี่น้องเนาะ
ทุกคน
กะสำหรับที่บอสโจเพิ่นออกมาโพสต์นี่ล่ะกะถ้าผู้ใดเฮ็ดได้คือเพิ่นมีสติจังซี่เนาะพ่อใหญ่เนาะเฮาต้องข้ามมันไปให้ได้ อยากให้กำลังใจสำหรับคนที่อยู่กับโลกโซเชียลจังซี่แหมถ้าเฮาไปยึดติดอีหยังมากมายจังซี่กับคอมเมนต์ลบๆเฮาสิบ่มีพลังในการเฮ็ดงานเด้อพ่อใหญ่
คอมเมนต์ก็ยังไข่อยู่ได้น้อย
แม่นค่ะอันนี้ก็คืออยากเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเฮ็ดงานคือกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โซเชียลว่ากันว่า
จังใด
มีประโยชน์มันก็มีประโยชน์
ค่ะ
คู่มื้อนี่ยุคโซเชียลมันสื่อสารกันรวดเร็วเว้ากันเห็นหน้าจังซี่แหม
ค่ะ
ตั้งแต่กี้พอไปเฮ็ดงานแม่ไปเฮ็ดงานอยู่หม่องหนึงลูกเต้าอยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดจังไดเขียนจดหมายมามันบ่เซาคิดฮอดมันบ่คู่มื้อนี่มีวิดีโอคอล
ค่ะ
พูดคุยกันเห็นหน้าเห็นตาเว้ากันได้ มันก็ดี อันนี้ประโยชน์ของมันแม่นบ่
ค่ะ
โอนเงินโอนหยังก็โอนง่ายบ่ต้องไปธนาคารเสียเงินค่าจ้างรถจ้างลาแต่ว่า ตอนนี้หลายๆ คนใช้โซเชียลในทางที่ผิด
ค่ะ
โดยเฉพาะคนใกล้โต นี่เตือนไว้เลยเด้ ฉะนั้นผู้ใดที่สิทักโซเชียลมาหาพยาผานแบบนี้บ่ต้อง
แบบใดพ่อใหญ่
ยืมเงิน
ยืม
<laughs> เพราะว่าข่อยก็หาคือกันแต่พ่อใหญ่ผานก็หายืมอ้อมทีบอยู่กับบ่ได้ ตอนนี้คนก็หวาดระแวงกูละเด้หน่อย
จังใด
คันกูเป็นโทษสีดำๆสามที่เทียนนี่เขาปิดเสียงเลย ญาติกูยืมเงินแต่ที่จริงแล้วก็แม่นอยู่ดอก
ที่จริงก็แม่น ก็แม่นอีหลีแม่นบ่
นั่นล่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเห็นว่า มันก็แม่นอยู่ คือจังหนึ่งก็ได้ว่าสองสามคอมเมนต์หนึ่งดอก แต่ว่าบางเทื่อสองสามคอมเมนต์นี่ล่ะมันเฮ็ดให้เฮาใจแป้ว มันเฮ็ดให้เฮาเบิดกำลังใจ
นั่นล่ะ หลังจากที่เรียกได้ว่าเพิ่นผู้มีประสบการณ์อยู่ในโลกโซเชียลมาโดนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นออกมาโพสต์จังซี่ บางคนก็สงสัยเด้บัดนี้เกิดอะไรขึ้นจังซี่แหม บอสโจต้องการสื่ออีหยัง หรือว่าผู้ใดที่เฮ็ดงานอยู่รอบตัวเพิ่นเจอกับเรื่องราวอีหยังบ่ บางคนพ่อใหญ่เคยเฮ็ดคลิปเนาะ สำหรับคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าคนที่มีตัวตนในโลกโซเชียลนี่ล่ะ บางคนเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าจังใด เพราะว่าปรับบ่ได้ ปรับบ่ได้ คือว่าข้ามบ่ได้จังซี่แหม ผ่านไม่ได้จังซี่แหม พอแต่เห็นคนเขามาดราม่าเจ้าของมาคอมเมนต์ในทางที่ลบจังซี่ก็ไปแล้วจังซี่นะ
อุ๋งอิ๋งแห่งบ่ว่าบ่มีหม่องตีตัวน้อง ยังถืกดราม่าเนาะ
ค่ะ
เรื่องบ่เป็นเรื่องยังมาดราม่ากัน
ถืกสุคน ถืกสุคนสำหรับคนที่มีตัวตนในโลกโซเชียลเนาะ เพราะว่าคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะ สิให้คนทั้งโลกมารักเรา มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง นั่นล่ะ
บ่มักหม่องคำนี้แหม
จังใด
เติมเน็ตมาด่าคน
เติมเน็ตมาด่าคน
แต่ว่าตอนนี้หลายๆ คนก็เริ่มหายไป คนที่เขาเคยเข้ามาป่วน บ่ว่าสิเป็นช่องของพ่อใหญ่ผานเองจังซี่
ค่ะ
ตั้งแต่กี้มีเด้ เวลาเฮาไลฟ์สดแน่จังซี่ สิเข้ามาเลยเด้ มาตอด บัดที่นี่เริ่มหายไป หายไปเพราะหยังฮู้บ่
เพราะหยัง
เฮาก็ได้กำแพงนี่แหล้วจากเอฟซีแฟนคลับ บางเทื่อก็ได้ เฮาก็บ่อยากไปเว้าอีหยังที่มันรุนแรง บ่อยากให้คนอื่น ให้เอฟซีแฟนคลับเกิดความบ่สำบายใจจังซี่นะ เฮาก็บ่อยากเว้า พออดได้เฮาก็อด บัดที่นี่เอฟซีแฟนคลับเห็นว่าเฮานี่ที่ออกโตแทน เป็นหยังกันแท้กันนั่นกันนี่ คือไปว่าให้ลาวคักลาวแน่แท้จังซี่แหม นั่นล่ะ บัดที่นี่ก็เลยค่อยๆ หายไป ตอนนี้ก็เลยว่าคัดคน เหลือตั้งแต่คนที่ฮัก
อย่าเพิ่มเว้า อย่าเพิ่มเว้าสิเข้ามาอีก
บ่ เข้ามาอีกบ่ เอาจังซั่นล่ะครับ เอา
เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีตัวตนอยู่ในโลกโซเชียล สู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นในแอปดำ หรือว่าในขนาดในเฟซบุ๊กก็ยังมีเนาะ ขนาดว่าเฟซบุ๊กมีเพื่อนแค่ไม่กี่คน มันก็ยังหนีบ่พ้นเรื่องแบบนี้พ่อใหญ่ แล้วก็นี่ล่ะสำหรับคนทำช่องทำคลิปคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ